สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โสภินกฤษจันทร์นะคะพัฒนากรสังกัดอำเภอพนมทวนค่ะ
ครับผมอดีตนายกสุวรรณวิทย์เปรมปรีนะครับ
ค่ะ
นะครับ
วันนี้เราได้มาพื้นที่โคกหนองนาของท่านนายกกันค่ะก็เลยอยากจะถามว่าขนาดพื้นที่โคกหนองนาของท่านนายกอะค่ะ
ครับ ครับ
มีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ พื้นที่เนี่ยประมาณ1 ไร่ประมาณนะครับ1 ไร่1
อืมค่ะ
ไร่เศษๆนะครับที่
ค่ะ
ทำเป็นโคกหนองนา
โดยตัวนานี่ก็จะเป็นข้าวพันธุ์
ข้าวที่เห็นนี่เป็นข้าวหอมมะลินะครับ
อ๋อเป็นหอมมะลิค่ะ
ซึ่งทำเป็นข้าวดำนะครับใช้คนดำใช้แรงงาน
จ้ะ จ้ะแล้วตัวหนองนี่คือท่านนายกปล่อยพันธุ์ปลาอะไรไปบ้างไหมคะ
ตัวหนองเนี่ยจริงๆแล้วปลาเนี่ยไม่ได้ปล่อยหรอกนะครับก็อาศัยบ่อที่อยู่ในสวนข้างๆเนี่ย ที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับ
ที่มีอยู่แล้วนะคะ
ใช้คูทำคูหากันนะครับแล้วปลามันก็จะเข้าไปอยู่กันเองนะครับแบ่งครับอันนี้ก็ไป ไม่ต้องปล่อยนะครับก็คือก็มีปลาไปโดยปริยายนะครับ
จ้ะ ก็มีพันธุ์โดยทุนของท่านนายกเองค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
แล้วตัวส่วนอาหารนี่ก็คือท่านนายกมีซื้อเสริมบ้างแล้วก็มีตัวธรรมชาติไหมคะอาหารทางธรรมชาติ
ครับ ครับครับ
มี
อาหารเนี่ย นอกจากส่วนช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นตัวลูกปลานะครับเราก็จะใช้อาหารเม็ดเล็กๆนะครับจากตลาดมาช่วย
อืม
พอตอนหลังเนี่ยก็ไม่ต้องช่วยแล้วเพราะว่ามันมีแหนมีผักบุ้งมีอะไรพืชผักที่มันอยู่ในสระ นะครับมันก็หากินเองโดยตามธรรมชาตินะครับ
ก็ลดต้นทุนลงได้ด้วยใช่ไหมคะท่านนายก
ครับครับ ขี้ดินขี้เลนอะไร
จ้ะ
ก็กิน
หนูแอบเห็น
ครับ
ผักหวานป่า
ครับครับ
ค่ะท่านนายกได้พันธุ์หรือว่าแนวคิดในการปลูก ในสิ่งที่อยากทานหรือว่ายังไงคะ
ก็คือไอ้ผักพืชผักในนี้นะครับในรอบๆโคกหนองนาเนี่ยคือได้ปลูกไว้บ้างแล้วนะครับอย่างเช่นผักหวานป่าเนี่ยเราปลูกมาประมาณ
จ้ะ
5-6 ปีแล้วก็พวกนั้นได้ผลผลิตได้ลูกได้เมล็ดมันนะครับก็มาเพาะ
อืม
เพื่อที่จะต่อเอามาเป็นทำพันธุ์รอบๆโคกที่ทำใหม่เนี่ยนะครับก็กำลังลงไว้ประมาณสัก
กี่ต้นคะท่านนายก
200 กว่าต้น
โอ
นะครับ 200กว่าต้น
้ อีกหน่อยคือถ้าโตก็สามารถเก็บผลผลิต
นะครับ ครับ ครับ ได้นะครับนะครับ
แบ่งลูกบ้านได้เลย
ครับก็ประมาณสัก2 ปีไปแล้วเนี่ยก็จะ
<laughs> อ๋อ2 ปีเหรอคะ จ้ะ และการดูแลยากไหมคะท่านนายกดูแลผักหวาน
เก็บได้ ผักหวานป่าเนี่ยเป็นพืชที่
หรือปลูก
ช่วงแรกเนี่ยก็คือ ต้องให้น้ำแล้วก็ห้ามโดนแดดนะครับ
อ๋อ
จะต้องทำร่มให้มันนะร่มดำๆ
ค่ะ
มีสแลนดำๆให้มันนะครับอันเนี้ยแล้วชอบอยู่รำไรต้นใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับเขาชอบแบบนั้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่มัน
ต้นใต้ต้นไม้ อืม
4-5 ปีแล้วมันก็ปล่อยได้
ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายอ๋อแล้วเก็บผลผลิตได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ได้เรื่อยนะครับก็โดยเฉพาะผลผลิตเนี่ยก็ได้นิยมหน้าแล้งนะครับสัก
อ๋อ
มีนาเมษาไปแล้วนะครับก็นิยมเก็บกันแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ย
หนูเคย ก็เยอะ
ก็มีนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมกินกันหน้าฝน
ทำไมอะคะ
เขาบอกว่ามัน ไม่ใช่หน้าแล้วมันจะมีสารพิษสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเข้ามา
อ๋อ อ๋อรสและรสชาติมันก็หรือยังไงคะ
แต่ก็ไม่ก็เห็นกินกันนะก็เห็นกินกันนะครับครับ
อืม
ครับครับ
จะไม่กินกันหน้าฝนจะทานกันหน้าแล้งอ๋อ
นะครับ ก็
อ๋อ
หน้าฝนก็จะให้เขาแตกใบแตกกิ่งแตกก้านไปให้โตไป
ยอดอ่อน ให้โตให้สมบูรณ์ให้ลำต้นสมบูรณ์
<laughs> นะครับเป็นแบบนั้น นะครับ
ท่านนายกคะจากโครงการโคกหนองนาเนี่ย
ครับ
ในพื้นที่ของท่านนายกท่านมองว่ามีประโยชน์ในตัวท่านในพื้นที่ของท่านมากน้อยเพียงใดคะ
ครับโคกหนองนาเนี่ยเป็นโครงการของรัฐนะครับที่ค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์นะครับเพราะว่าทำให้คนมีที่มากที่น้อยตามกำลังเนี่ยนะครับสามารถที่จะ แบ่งขนาดนะครับ จับจองโครงการนะครับเข้ามาทำไร่หนึ่งทำได้3ไร่ทำได้10ไร่ทำได้นะครับใครมีน้อยอย่างของผมเนี่ยมีเหลือที่อยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับก็สามารถที่จะจัดการพื้นที่ได้นะครับว่าสามารถที่มีโคกสำหรับไว้ปลูกพืชปลูกผักปลูกบ้านปลูกเล้าเป็ดเล้าไก่ได้แล้วก็
อืม ได้ จ้ะ ค่ะ
มีหนองเอาไว้เลี้ยงปลาเอาน้ำไว้ใช้เก็บน้ำไว้สำหรับฤดูแล้งไว้รดน้ำต้นไม้ได้แล้วก็มีนานะครับโอนานี้เป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเราทุกคนต้องกินข้าวนะ
ค่ะ ใช
ค่รับ ก็ได้ทำนานะครับ
แล้วพื้น
ครบสูตร
ที่โคกนี่ท่านนายกจะดำเนินการ อย่างไรบ้างอะคะ
อันนี้ต่อไปเนี่ยตอนนี้เราคลุมฟางเราก็ห่มฟางเนาะนะครับตามทฤษฎีของในหลวงองค์ร.9นะครับว่าอย่าเปลือยดินนะครับ ดินเนี่ยถ้าเอาอะไรมาคลุมไว้เนี่ยก็จะทำให้จุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยเขาย่อยสลายได้ทำให้ดินเนี่ยมันดี
ประโยชน์ ค่ะ
แล้วก็มีไส้เดือนมาอยู่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะลดการใช้ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่ปลูกต้นไม้เนี่ยได้ผลดี
อ่า
นะครับอันนี้เป็น
ค่ะ อันนี้ท่านนายกเตรียมจะลงพวกอะไรไว้
อันนี้ก็จะ คิดว่าจะเอาใส่สมุนไพรนะเอาฟ้าทลายโจรพวกกระชายพวกอะไรต่างๆที่เขา
อ๋อ กำลังนะ <laughs> ได้ต้านโควิด
กำลังฮิตกันนะครับกำลังจะ ครับเพราะว่าไม้ยืนต้นเรามันมีหมดแล้วนะครับไม้รอบสวนเนี่ย14
อืม
ไร่นะมันมีหมดแล้วมีมะพร้าวมีมะม่วงมีพืชผัก100
ค่ะ
กว่าชนิดถ้าเดินไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นสิ่งที่มันกินได้ประมาณ100
ในเนี้ยนะคะ
กว่าชนิด นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่ท่านนายกจะว่าจะลง
อันนี้มัน ครับ อันนี้ก็เรียก ใช่ แล้วก็ต่อไปจะต่อยอดอยากจะ
จะต่อยอดยังไงบ้างคะ
ถ่ายทอดให้กับคน รุ่นหลังนะโดยเฉพาะเด็กนักเรียนเนี่ยอยากให้ทำแหล่งเรียนรู้ให้เขามาดูนะครับให้เขามาทำ
ที่นี่นะโดยใช้พื้นที่ของท่านนายก
ให้มาดูมาทำ
จ้ะ
นะครับหรือมาเก็บ
เก็บผลผลิต
ก็ได้ เก็บผลผลิตก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ แต่เช่นมะม่วงเนี่ย400-500 ต้นเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้ขายนะใครมาก็จะเอาแบ่งกันไปกินใครมาทุกคนอ่ะได้ไปกินหมด
มีติดไม้ติดมือกลับไปเลย <laughs> ใช่ค่ะได้แบ่งปัน
ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับตรงนี้มันเป็นความสุข นะครับ นะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้คือเกษตรคือโคกหนองนาที่เป้าหมายสูงสุดนะครับก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้แบ่งปัน
ค่ะวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
แบ่งปัน
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆเลยค่ะที่ให้ชมพื้นที่แล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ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  ครับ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 ขอบคุณมาก ใช่ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากธรรมชาติจาก
ตรงนี้แหละ ครับ ไม่ต้อง เนี่ยถ้าชีวิตเกษตรกรถ้าพึ่งตนเองนะมันก็ต้องแบบนี้แหละครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะครับ ไม่ลงทุนอะไร
ถ้าเขามีความรู้เขามีตัวอย่างให้ดูเนี่ยสบายเลยชาวบ้านเขาก็ได้ทำได้อย่าง
ครับ ครับ
ต่อยอดได้อย่างยั่งยืนเลย
เนี่ยเราทำเราก็ พอเห็นรูปไปนะเป็นรูปธรรมแล้วว่าไอโครงการที่หลวงมาให้ตังภาษีประชาชน มันก็จะเป็นประโยชน์
เกิดความคุ้มค่า
คุ้มค่า แล้วถ้าคนอื่นได้มาเห็นนะเขาก็ มัน ชวนทำอ่ะนะครับ
ไม่บางคนเขาอยากทำแต่ก็ไม่ได้มีตัวอย่างให้เรียนรู้ซึ่งผมเคยเจอนะบางคนอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ว่าไม่รู้ว่าทำยังไงไม่รู้ว่าทำแล้วได้อะไร
<laughs> ครับ เออ ครับ
ไม่รู้ว่ากระบวนการกว่าจะได้มากว่าประสบความสำเร็จมันเป็นยังไง
ครับ
ก็คือได้ดูตัวอย่างจากของนายกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้ชาวบ้านในตำบลหนองโรงเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนสร้างแรงจูงใจได้ด้วย
อีก แหล่งหนึ่งสร้างแรงจูงใจ
จริงๆเนี่ย
ตัวอย่าง
ที่แถวนี้มันไม่ใช่ที่เขตชลประทานนะเราก็พวกเราก็รู้นะมันนอกเขตชลประทานจริงนะครับแต่ว่าถ้าเราขุดอย่างเงี้ยมันมีน้ำมันมีอะไรสามารถที่
อืม อืม
มันได้เพราะว่าเนี่ยพอหน้าฝนก็เต็มเนี่ยมันก็จะอยู่ไปโอ้โหเมษาก็ยังอยู่อย่างนี้แหละนะครับ
แล้งก็ยังมีน้ำ
ยังมี ครับยังมี แต่ถ้ายิ่งต้นไม้ใหญ่อย่างนี้แล้วเราไม่ต้องไปลดไปอะไรมันเลยนะครับเพราะมันเขาซับไว้ความชื้นไว้
ลดเลย
พอใช้ของเขา1 ปีอ่ะ
อืม ไม่ขาดแคลนเรื่องน้ำเลย
ครับครับ อันนี้ผมว่าถ้าชาวบ้านเขาได้ เรียนรู้ได้มาเห็นนะ อะไรต่างๆแล้วเขามาแล้วเขาสามารถที่จะมาเก็บอะไรไปกินได้แล้วเนี่ย
ได้ ได้ผลผลิตเลย
เขาก็อยากจะทำ
ใช่ใช่
นะครับ ตัวผักหวานเนี่ยมัน เราที่เราต้องทำร่มให้มันเนี่ยเพราะว่านิสัยของมันเนี่ยมันจะชอบอยู่ร่มไม้ใหญ่รำไรรำไรนะครับถ้ามาปลูก แดดๆเนี่ยมันจะไม่โต
โดดโดดโดด
นะแล้วก็ในที่สุดมันจะตายไปเองแต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าเขาลงรากแล้วต่อยอดได้แล้วต่อ
ค่ะ
ลงรากได้แล้ว มันจะโต
อืม
นะครับมันเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านมันจะไม่งันนะ
อืม
ไม่งันหมายว่า เจริญเติบโต
พุ่งโตพุ่งขึ้นไป
นี่ก็เพิ่งปลูกได้ ก่อนสัก2-3 เดือนนี่
ค่ะ
ช่วงฝนที่ลงนี่แหละครับที่ปลูกนะครับ
ค่ะค่ะอืม
เนี่ยก็ซุกไว้ใต้ต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยที่เห็นนะเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้แล้วเราไม่ต้องทำร่ม ใช่ไหมเนี่ยเราไม่ต้องทำร่มเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโตไปโดยปริยายเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ได้ตอนนี้
อาศัยร่มไม้ใหญ่
มันโล่งๆฝั่งทิศตะวันออกแดดจะลงทางนี้ไง
ค่ะ
ได้ลงทางนี้เราก็ต้องช่วยเขานิดนึงแต่ถ้าเขาตั้งต้นได้แล้ว ตั้งตัวได้แล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
เราก็ปล่อยเขาเลย จ้ะ
แต่นี้ก็ยิ่งตัดยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งนะ ยิ่งได้ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
ยิ่งแตกนะ
เป็นอย่างนี้